แต่ว่าจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องอะไรซีเรียสหรอก คือผมอยากจะฝากถึงแอคปั่นว่า คุณน่ะ คุณจะปั่นคุณปั่นให้มันสมเหตุสมผลหน่อย ไม่ใช่ว่าคุณจะปั่น คือตามภาษาบ้านผมอะปั่นบ่ฮู้เรื่องอะนะบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ปั่นมั่วซั่ว ถ้าปั่นแบบนี้มันทำให้คนอื่นที่เขาเข้าไปดูอะเขาสิหัวเราะคุณได้
พวกอันนะพวกนี้มันไม่มีคุณค่าหรอก มันก็เหมือนหมอยแหละฝากไว้ให้หยิก
เออ เออ เอ
<laughs> ฝากไว้ให้หยิก
อ ครับ <laughs> เหมือนหมอยเลย เออคุณปั่นได้แค่นี้เหรอปั่นก็ปั่นให้มันสมเหตุสมผลให้พ่อให้คนอื่นเขาเสือแน่ บ่ปั่น มโลโกเก๊ก
เตะกูขอ
ปั่นพี่บ่าพี่บ่อ
เตะกูขออย่างหนึ่งเดี๋ยวบอกกูมาขออย่างไรแล้วต่อไปดี
เขายัง
ขอซักเพลงอ่ะ
<laughs>
โอ้มวยพี่มันมาบ่กันมันบ่จื้อบ่
ฮะ
มันมาแล้วไหนครับ
เว้ย อันนี้เด้
ไหน มันพิมพ์ว่าอะไร ดูพี่พร้อมบวกผมพร้อมบวกจริงๆถ้าผมรู้ว่าใครนะผมตบกกหูเลย
เนี่ย
เออ
เจอ
เออ
แล้วได้กู เจอ
<laughs> จับมัน จับมัน
เจอเลยสู้มันไม่ว่าได้หนังสือ
ปากอย่าปาก
เออ โอ้
โอ้กี่เลยนี่ไอ้ปัดก็เหมือนตดนั่นแหละ
ย ครับเออไม่มีค่า
แบนขึ้นตดบังแต่พอไม่คานหลักก็ยังเหม็นอีก
เออไอ้ฝั่งก็มันตดนั่นแหละ
เออ
ทำอะไรก็ทำไม่ได้ค่าก็ยังไม่มีค่าอีกแล้วตดมามันยังเหม็นคนอื่นอีก
เออมันต้องชีเดีย เออ
เออ
มันจะแค่ปั่นนั่นเหรอ
เออมึงนั่นแหละ
มือก็แหละ
ไปรับช่ออยู่ครับ ไปรับช่ออยู่นะครับ เอามัน
รู้ทุกเรื่องต้องเป็นเรื่องคนอื่น
เออ
เราเป็นเรื่องตัวเองรู้จริงไม่จริงพูด
คือเห็นหลายหลายหลายคลิปแล้วชอบคำนี้แอมมาก
เออ
ชอบคำนี้แอมมาก รู้ทุกเรื่องครับแอคปั่นนี่รู้ทุกเรื่อง แต่ไม่รู้อย่างเดียวไม่รู้เรื่องตัวเอง
อ่ะ
เออ
มามัน
เจอ
มาไม่ได้เรื่องคนอื่นเนี่ยมัน
ซุปเปอร์หนังสือแอกปั่น
โอ้พีช
ต้องวันนี้ต้องขอโทษพี่พี่ FC ของพวกเราด้วยนะครับ ที่พร้อมบวกเกินไปเพราะว่าผมมันเป็นเรื่องไร้สาระแหละ ผมอยากไลฟ์สดเฉยๆนี่แหละ อยากบอกเขาว่าจะทำอะไรก็ทำให้มันสมเหตุสมผลหน่อย ไปหาข่าวหาอะไรหาข่าวนั่นนี่มาก็หาข่าวเอาความจริงมา มาวัดกัน
ไปทำไมทำบุญเหรอ
ครับ
ทำบุญเหรอ
ครับ
ไม่มาไงเลยพี่
มาไงเหรอ
โอ้ยโจ๊กใจหน่อย
ว่างเลยบ่รู้จะขอยังประกาศโซ่อยู่
โอ้
เขา
คิดว่ามาทุ่มหมดเนี่ย
คนนั้นไปซี่ทุ่มแมวงานแม่
อืม
20 นาทีแล้ววะ
ครับ เราไม่ต้องให้ค่ามันพอแล้ว ไม่ต้องพูดเรื่องไอ้นี่ละ
ให้กินเดี๋ยวเขาแล้ว
ฮะ
ปล่อยเข้าไป
เดี๋ยวบอกเขา
ไปกินที่ไหนไปกินร้านเจน
ครับไม่ต้องให้ค่า
พี่สาวมัน
ปล่อยเข้าไปเลย
เบื้องบอล
ไปกินข้าวห้องท่านกินข้าวเสาอยู่ห้องมาหลับเลย
ไป
กินก๋วยเตี๋ยวอันนามิกซี่บ่ล่ะ
โอ้ย
ช้าก็จะประจำ
สุกี้แซ่บกว่ากินสุกี้อยู่นี่
แต่เผ็ดปะ
เขาหมายถึงก๋วยเตี๋ยวบักปอบมึงบักแตะ
คล้ายๆกันนั่นแหละ
ไปกินข้าวก่อนถาเราดูสูเราสิมา ขันเราได้ไปกับอันพุทธชายเอ้ยน้องชายเราเนี่ย
เดี๋ยวเด้
ไปกินเลยเด้อไปเชียงทางนี่แหละ
เจ้าหึงดิ
โอ้
เฮ้ยพี่ตี ฮะ
เป็นอะไรเสียงปืนดังมึงก็เหวอปังปัง
เพื่ออะไรเนี่ยเขาคุยเรื่องอะไรกันมึงรู้ไหมเนี่ย
นี่
ไปเต้ไปกินน้ำมัน
ปังกระมังตักตา
บอกกินแล้ว
มึงดูลองไส้มึงดู
เออใช่เดี๋ยว ดีชั่วไม่ได้เดี๋ยวมันกลับมาไม่เชื่อแล้ว
มึงดู
ใครมันเป็นใครมันเป็นใคร
เขา
ไป
มันเป็นใคร
ไปกินเขา
คืออะไรกับกูกินอีกกูห้ากว่ากูกินว่าห่าง
บอกไปแล้วนะ
คือโมโหมากไง โมโหไงคือมันเข้ามา
มึงเรื่องอะไรเนี่ย
เข้าใจอยู่ไงเข้าใจอยู่ มันงานมันใกล้จะถึงปีใหม่ผมเข้าใจอยู่ไง
ที่กระเป๋าดิ
พวกผมก็เตรียมตัวไม่ทัน
มัน
อะไรเรื่องอะไร
คนละเรื่องไอ้หยังนี่
เรื่องยังไง
มึงบอกเรื่องหยังนี่
ไม่รู้ว่า ก็นี่แหละก็เตรียมอยู่งานน่ะมันก็กำลังทำนี่แหละทุกคนก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนี่แหละนะครับ ก็กำลังทำครับ คุยเรื่องอะไรครับเนี่ย
เตมา ทุกคนดูครับถ้าเต็มไม่ยอมไปกับเราอ่ะแล้วมันชอบไปโพสว่าเราไม่เรียกมันอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวดูก่อนว่าเต็มจะไปร้านข้าวกับเราไหม
เอาไปแล้วเตียน
ไปกินเขาเลยเอาเฟรมหันไปเอาเฟรม
แต่นี่แม่บอกแก
บัว
พี่อันพี่สาวเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมกุ้งไว้เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้านเต้าปลา
เชิญครับเชิญ แก๊ปรอป่ะท่าน รอจะเป็นกระเทยครับรอจะเป็นกระเทยแกเปิด
ไม่อันกูบอกจะบอกว่าไปปลูกซอย
ว่าปลูกแตงโมว่ะ ฝากติดตามด้วยนะครับแกปเปอร์ตอนนี้ปลูกแตงโมแล้วนะฮะ
ก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ช่าง ไม่ได้เขาเดือน
ไป
เอาพี่เดี๋ยว
ผมไลฟ์สด ผมไลฟ์สด
เอาพี่เดี๋ยว
ผมไลฟ์สด ด่านักเลงเกรียนคีย์บอร์ด
ด่าอะไรอะไร
ผมไปถ่ายรูปกับนางเอก MV เขาว่าผม ชอบนางเอก MV เหมือนกัน คือกูไม่เข้าใจกูไม่มีสิทธิ์ด่ากับนางเอก MV กูเลยเหรอ
เอาไปถ่ายกับพี่โบสิ
มาครับ มาเลย
เดี๋ยว
มา
เฮ้ย
ไอ้พวกปั่นมาเข้ามา
จะตีเขาเลยแล้วเนี่ย
ฮะ
ส่งดาวลงมาลูกส่งดาวลงมาลูก สมองวันนี้ไม่ค่อยได้นอน
ผมขอคุยกับคุณแป๊บนึงนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อแมวก็มาแล้ว
ฝากถึงพวกปั่นได้ไหมล่ะ
โอ้สวัสดีครับ
ไอ้พวกปั่นไม่รู้เรื่องอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะ
ผมไปปั่นปั๊บเนี่ยผมปั่นนะ
เอ้ย ปั่นอะไร
ผมไม่ใช่ผมไปถ่ายรูป
อ่า
ผมไปเห็นพอดีแล้วผมไปถ่ายรูปผมก็เลยบอกว่า เฮ้ยผมขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
อ่า
นางเอก MV ผมเพิ่งเห็นวันนี้ไง
อ่า
ถ่ายปั๊บนางเอก MV ฮักเดอร์ สวยมากสนี่แหละ
อ่า
นุกธนดลไปชมเขาว่าสวย
เออ
รักเขาแล้วแหละ
อ๋อก็เขาเป็นนางเอกไหมล่ะ เออเอาเดี๋ยวรอบต่อไปคงต้องเอาพี่พลอยไปเป็นนางเอก MV แล้ว
ขึ้นรุ่นเจพอนรุ่นนี้นะผมบอกคำเดียวเลย
เอาเป็นไงสวยมาก
ดูดปากมากระจาย
อ๋อ
เกิดผมขออนุญาตได้ไหมถ้าผมเห็นแอคปั่นสักครั้งหนึ่ง
เอาคุณทำอะไร
ผมขอเลย
ขอบคุณครับที่มาปั่นผม
ผมขอตบกกหู
<laughs> โอ้อะไรเนี่ยครับเนี่ย
จริงๆผมไม่อยากพูดหรอก
อะไรเนี่ย
ผมไม่อยากพูดหรอกไปจริงๆ
มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ผมไม่อยากบอกมันหรอกว่ามันจะนิ่มซะขนาดนี้
มันเกี่ยวอะไรกัน คือขนาดนี่ไม่อยากพูดเลยสงสัยผมว่าพูดมาตั้งแต่นู่นจนถึงนี่
คุณฝากสักคำสิถึงพวกไม่รู้อีโหน่อีเหน่
อ๋อ
นี่แต่นี่เราผมบอกเขาไว้แล้วว่าผมหมาหมูนะวันนี้
มาหมู
ว่าคน20,000เนี่ยคนเราหมดแล้วเนี่ย เราจะไปกระทืบพวกปั่นแล้วเนี่ย20,000เนี่ยพวกเราเนี่ยเราไปรุมมาคนเดียวเนี่ย
ไอ้ไม่ให้เขาดูอยู่แล้วนะเขาดูอยู่หรือเปล่า
ฮะผมบอกแล้วถ้าแอคปั่น
ดู
เอาละ
เกียบเตาเขาสิตาย
ใครมันมาปั่นใครมาปั่น
ยัง
เตาเขาสิตาย
ที่ขาดเต้าโซ่เลยนี่ขาดเต้ายาพ่อนน่ะ
โอ้ยยังไม่ตั้งสั้น
อย่า
รถไฟรถไฟ
เฮ้ย
มากินเตา
กูว่าได้ปะ
โอ้ย
ผมแม่
ก็สั้น
มาดิ บ่เอื่อมด้วย
ที่ไปย่าง
ผมบอกเขาแล้วว่าถ้าพวกปั่นอยู่ในนี้เข้ามาปั่นในนี้ครับเอาความจริงมาปั่นเอามาพูดดีๆอย่าพูดไปพวกหูอีโหน่อีเหน่
เออใช่ครับต้องรู้จริงก่อน
อีดี ไปเกาดังกันดู
ก็บอกว่ารู้
เกาดังนะ
ทีมทีมเนี่ย
มือจับมือจับไปเลยมาก
กันดัง เอาไง
เก้าที่อย่างวะเนี่ย
เร็วนิดนึง
ทีมทีมเนี่ยมันแบบนี้ยังไงอ่ะ
ไปหันมาทางนู้นกัน
โอ้ตัวกูเนี่ยนะ มาดิมาดิ
แกปเปอร์ เงิน
เอาบักแก้วเอาเงินมาคืนมาดิ
เอาเงินมาคืนเขา
นี่ไม่ได้ยัง
เป็นบ้าที่
ไม่เกี่ยว
มา
ใบเกียรติใบเกียรติดิ ใบเกียรติมึงเลยใครเกียรติ
เอามาเอาเงินมาคืนเขา
เอามาคืนเดี๋ยวนี้
ไอ้แก๊ป
ใบเกียรติมึงไง
พอละเอามา
จบเออ
หนามึง เอาไปเกียรติมาคืนเดี๋ยวนี้ เรียนมา4 ปีแต่บางเอาไปเกียรติเราไปเฉยๆไม่ได้นะแกเปอร์
ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้นะครับผมไม่ได้เกี่ยวกาดนะแต่คน21,000 คนเนี่ยผม เป็นพวกผมไปกระทืบพวกแอคปั่นเรา พร้อมบวกตบกกหูเลย
เนี่ย
อะไร
เนี่ยเหมือนกัน
จริงเหรอ
เอ้ยอะไร
คุณนั่งดีๆรู้คุณจะได้คุยนี่ไหม
นี่คือเหมือนกันผมก็เหมือนกันเนี่ย
เออ
เอา
โอเค
ผมก็เหมือนกันเนี่ย
นี่คุณจะไปไหว้แอคปั่นเหรอ
ตบกกหู ทำไมถึง
ไม่คุณต้องเล่นไหว้สิ
ก็คุณส่งเนี่ยหรอกไปไหว้อะไรเนี่ย
เอา ไม่
เนี่ย
นี่คุณจะไปตบกกหูแอคปั่นเหรอ
ไม่ขอบคุณครับ ส่งได้เราก็ส่งมาผิด ฮะมีดเอ้ยมีมีด
เอามีดทำอะไร
เขาส่งมีดให้ผมวันนี้
ไหนโอ้ไม่ได้นี่เสียงแบน นี่ไม่ได้
เขาคือเจ้าอาวุธเขาก็ส่งอาวุธให้ผม
หาอยู่ตัวผู้ใหญ่ร่มใหญ่
ไปสู้ๆนะ
ไกลแล้ว
สู้ๆนะ
ไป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 ใกล้ใกล้แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไปไปเดินทางปลอดภัยเฮ้ยผมว่าไปล็อก
เดินทางปลอดภัยยังได้สิกินเขาดิแม่ กินเขา
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
ข้าวเช้าไม่ได้กินเลยเนี่ย มันบ่หิวไหมจะเป็นอย่างบ่ ตอมใจ คือลดหุ่นไง คือต้อง เวทน้ำหนักลงมาเพราะแอคปั่นแอคปั่นน้ำหนักน้อยกว่าต้องเวทน้ำหนักลงมาต่อยกับแอคปั่น
อย่าไปลดเสียศักดิ์ศรี
ฮะ
อย่าไปลด
อย่าไปลด
ตีมเลย
บาย นี่ไออิ๋วมือหนึ่งแหละนี่
ได้ไหม
ไออิ๋วบอกว่าไม่ต้องลดนู่นน่ะตีมันเลยมาสั่น
เจ้า
เออ
อยู่เหยียบไรกันก็ว่าเขานิ่ง
เออ เออยุ่ย
ย่าเขาอันนะมันย่าเขาอันดามันย่าเขาด่ากับว่าเขาอันนั้นทำไมอันกลางจังกลางอย่ามึงด่ากูก่อนบ่ด่าอันมึงบ่ด่ากูกูสิด่ามึงกลับคืนสิ ห่วย
นี่
แก๊ป
ไม่จริงๆผมเห็นน้องสาวผม ออกมาตลอดแหละเกี่ยวกาดอ่ะผมก็เลยออกมาเกี่ยวกาดด้วยไงเออ
ใช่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 
เออ
ตีกันเลยบ้างสิ
เออตีหมายถึงไอ้ตีกับไอ้ปันป่ะ
มาดู บอสทำไมต้องตีกูด้วย
ไปไปลำต่อลำต่อ
กินเขาแล้ว
ไป มา
มันเบิดแล้วเราเบิดแล้ว
เอา
ถ้าต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เบิดแล้วกินก๋วยเตี๋ยวดิ
มากินกุ้งอ๋อใช่ไหม ใช่ตัวนี้ใช่ตัวนี้หิว
ไปท้ายแล้วท้ายแล้ว
ใช่แล้วบอกหิวเขาที่ใช่ใช่ดู ดู คืออยากจะกินกุ้งนะนุกนะนนไงแต่ไม่ถ่ายถ่ายมีแต่ตอนนี้เลย
ตายแล้วเอามากินด้วยกันนี่แหละ
ถ่ายแล้วบอก
เออ
โอ้ยกุ้งบอกขอซะไป
กูบอกว่าโดนถ่ายแต่แรกครับ
ขอไปหมาซะ
นี่
กูได้ยังไงแม่ตอนนี้แม่
มากินอันก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวน่ะบิซี่ดิ
เที่ยงแล้วเนี่ย
มาเตะไป
กินว่านี้
โอ้ นี่แหละครับทุกคนคือผมอยากให้ดูเต้ตระกูลต่อทุกครั้งเขาจะบอกว่าไม่ชวนไม่ชวนเนี่ยผมชวนแล้วเป็นอย่างนี้แหละ เขาจะไม่อยากไปไหนเลยเขาจะ
ก็กินก้อนเป็นอัน
คือเขาไม่อยากไปอ่ะเอาง่ายๆผมชวนแล้วบางครั้งผมน้อยเนื้อต่ำใจไง เออ กินเยอะๆแคมหิวแล้ว ถ่ายแล้วนะครับถ่ายลง story ให้ FC แล้วนะครับผม ที่จะสิตีกันอย่างเดียวสองคู่นี่ สุดจัด เออนุกไล ขอบคุณ22,000ท่านนะครับ22,000ท่านนะครับ ไปไหนนี่ ยืมรถไปปะล่ะ
อ่ะ
รถข่อยมันเต็มของเต็มหรอวะ
เตรียมต้องไปเตรียมต้องไหม เตรียมไปก๋วยเตี๋ยวเราไม่กินเลย
เพื่อยังนี่
ไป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 
เออคุณเดิน แต่คุยเพียงดี
แกเข้าไปบ่
ไปน้ำกันเบิดแล้ว เขาพูดอะไรวะ
เอาไปตอนไหนเลย
บักเบสบักเบส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับใคร
อยู่ใคร
ไหน
อยู่ใคร
มึงอยู่กับใครเบส
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ยังเจ้าไทยยัง
ไล่สดไล่สด
ไล่สดดิ
ไหนดูเดี๋ยวบักเบส เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่พี่ผมอยู่กับเพื่อนว่าไง
อ๋อกับเพื่อนเหรอ
เจ้าเห็นยังเจ้าไรสดยัง
ไล่สดไอ้ TikTok
อะไรอ่ะ เชี่ย
ใคร
โคตรซวยเลยผมมาตอกบัตร
ไปน้องน้องลงไปตอกบัตรก่อนไปเดี๋ยวพี่เฝ้ารถให้
เฝ้ารถเหรอจริงเหรอทำอะไรอ่ะ ยังพี่จอด
ไม่พี่ว่าพี่จะถามเอาแค่เสียงก็ได้พี่ว่าพี่จะถามหนังเพื่อนถึงไหนแล้ว
อ๋อใกล้เสร็จแล้วครับเหลือเสียงนี่แหละ
อ๋อ
กับลิขสิทธิ์ครับ
ก็ประมาณ 90% แล้ว
ครับผม 90%
ใช่ไหม
ใช่ อะไร
เฮ้ยมันเคยเห็น moment เนกเวทว่ะ
ฮะ เอาอะไรพี่คิดมาก
เออไม่เคยเห็น moment นี้เวทว่ะ
moment อะไรไม่พูดให้เขาคิดอ่ะ
มากับเพื่อนนะครับผางหอมนี่แหละผมก็หยอกน้องไป
จะมาจะใช่นี่
เข้ารับของโอแล้วกัน
อ๋อโอเค
แล้วก็สิขึ้นไปอัดเพลง
เมื่อยบ่
โอ้ยผมเมื่อยเลยน้องรับของเต็มที่เต็มใจ
โอ้เจ้ามันอยู่กันครบเลยเนาะข่อยขี่มาจอดนี่จะมัน
มักโดนก้มหนายังโดน ไป
ครับ
แต่น้องพ่อกัน
พ่อเจ้าเป็นไงพ่อเจ้าผมก็เห็นหลัง
โดนเอาไปใช้แล้ว
โอเคครับ
ให้มันโดนเอาไปใช้มือได้
นั่งอยู่นี่บักดุนนั่งอยู่นี่
เออ เออโดนขอบใจแล้วน้อง
ครับ
เออ ไอ้น้อง น่ารักจัง ไปทางไหนนี่ โอเคครับน่าขอบคุณพี่ FC มากๆก็มาไลฟ์เชิงสนุกสนุกสนานนะครับกันนี่แหละนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะขอบคุณทุกๆคนนะครับ แอคปัน คือผมอยากจะบอกว่าผมเกรี้ยวกราดอยู่นะ แต่บางครั้งผมเกรี้ยวกราดผมก็กลัวมันน่ารักไงเออมันน่ารักแบบมันเป็นเกรี้ยวกราดแบบปัญญาอ่อนจริงๆนะก็ขอบคุณพี่ FC มากๆครับที่เข้ามาดูกันนะครับ20,000กว่าท่านเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วจะมาอัดเพลงเอ้ยวันนี้ฝากเพลงด้วยเพลงอะไรนะเต๊ะ เต๊ะเพลงอะไรนะ
เจ้าพ่อที่เจ้าอัดมาได้เสียงเจ้าไป
เพลงอะไรเพลงอะไร ฉันไม่อ่อนสอน ฉันสั่งเธอครับสูงกว่าบักแอลแล้วก็ต่ำกว่าไปค้างก็จะเป็นการน้องเต้แต่งแล้วก็น้องเต้ร้องก็จะเป็นคนที่มา featuring ก็เป็นนุกแล้วก็เป็นพี่แก๊ปนะครับพี่แก๊ปก็จะมาแบบในแนวแรป